เขาเขารู้จักพี่เขาด้วยเขาไปห้าม
อืมอืม อืมแล้วตอนนี้พี่ชาตรีเป็นยังไงบ้างคะอาการ
ก็หน้าบวมอยู่เลย
หน้าบวม นะ
ก็เจ็บเขาอะ
ค่ะ
บทเรียนของคนหูหาเรื่องเดินผ่านไปก็จบแล้วคุณผู้ชมคะหนึ่งเมษาเป็นวันจับใบดำใบแดงใช่ไหมคัดเลือกทหารกองเกินบรรยากาศหลายพื้นที่ก็สนุกสนานคึกคักแต่เห็นบอกว่าล่าสุดเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเหตุการณ์นี้น้องที่ไปไปจับไปล้วงไหอ่ะ
คนนี้นะ
น้องเขาเป็นสาวประเภทสองใช่ไหม
มีหน้าอกด้วยผมยาว
ใส่กระโปรงผมยาวด้วยแต่พอน้องจับออกมาน้องได้ใบแดงคำถามคือเฮ้ยปกติแล้วสาวประเภทสองเขาจะอยู่ในเงื่อนไข
แล้วคัดกรองยังไง
นั่นน่ะสิคะแล้วเรื่องนี้คนดราม่าเยอะว่าถ้าเอ้าน้องได้ใบแดงแล้วน้องต้องไปเป็นทหารแล้วถ้าหัวใจเขาเป็นผู้หญิงอ่ะ
แล้วร่างกายอีกอ่ะ
ถูกต้องแล้วเขาจะไปใช้ชีวิตยังไงเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเปิดใจกันค่ะ
เริ่มต้นสิ่งดีๆเติมโปรตีนจากไวตามิล กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
เปิดประสบการณ์ครั้งใหม่กับการเป็นเจ้าของนวัตกรรมเกษตรจากคูโบต้า ฟรีค่าบริการฟรีอะไหล่บำรุงรักษา ให้คุณอุ่นใจได้ทั้งปี ฟรีบัตรเติมน้ำมัน ช่วยลดต้นทุนให้คุณลุยงานได้มากขึ้น ขอบคุณ สี่สิบห้า ปีที่เคียงข้างกันคูโบต้าจัดเต็มความคุ้มค่าจัดมาทุกโปรดีถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
ส่งยังแบดแซดยังเทสโต้พริกจักรพรรดิ limited
เผ็ดกว่าเดิมจากเทสโต้มันเผ็ดอร่อยพริกจริงเผ็ดฝังลิ้นลองเด็ด เทสโต้พริกจักรพรรดิ limited
มันจัดพริกชัด
ลูกแฝดของชมชอบต่างกันแต่ต้องการโภชนาการที่ดีเหมือนเหมือนกันชมเลือก Enfagrow Gentle Care ให้ยุที่มี พี เอช พี มีโปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วนและ Enfagrow A plus ให้พี่สายชมเลือกสิ่งที่ชมว่าใช่ใหม่ Enfagrow A plus Gentle Care
บางครั้งอาจไม่มีใครเชื่อว่าเราทำได้ เราก็ยิ้มสู้ต่อ วันหนึ่งก็ทำได้เอง
มากินไอติมกันใหม่วอลโอวัลติน Dark Choc Crunchy dark choc มาเข้มเข้มสนุกแบบเข้มข้น dark choc รสเข้มข้นไหวหมอหอมละมุนและ crunchy ใหม่กรุบกรอบเคี้ยวสนุกใหม่วอลโอวัลติน Dark Choc Crunchy
แอบเกาแต่เราเห็น มันเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากรังแคใช้ Head and Shoulders ที่เหนือกว่า ห้า เท่า ช่วยกำจัดรังแคและความคัน
มั่นใจใกล้ได้เห็นเห็นลอง Head and Shoulders แล้วคุณจะรัก
ของหวานน่ากิน อร่อย
นี่ก็อร่อยนะ เซเว่น Up ไม่มีน้ำตาลแต่อร่อยเปรี้ยวหวานลงตัว
อร่อยว่ะ
เซอร์ไพรส์เลยมา เซเว่น Up ไม่มีน้ำตาล
แค่เปิดเลย ก็ joy กับความกรอบ
และรสชาติความอร่อยที่เกินต้าน moment ไหนก็ joy ได้ แค่เปิดเลก็อร่อย จอยไม่หยุดเลย
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร
ยินดีที่ได้เฮด้วยกัน เค เอฟ ซี Holiday Bucket มี bucket นี้ก็มีเฮ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบหก เมษายนนี้
ทนหน่อยนะ
เปลี่ยนแอร์เหอะ
ไม่เสียดายเหรอ
แอร์เก่าร้อนกินไฟ
งั้นทิ้งแอร์เก่านะ
แอร์เก่ามีค่านำมาแลกใหม่ ได้ส่วนลดสูงสุด ห้าพัน บาท ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ที่โฮมโปร
พร้อมสู้ไหม
ผมยิ่งยาว ยิ่งดูบาง ไม่มั่นใจเลย
ผมยาวก็เอาอยู่ซันซิลใหม่ผสานไบโอตินในสูตร Active Infusion ช่วยบำรุงให้ผมที่ยาวและดูหนา มีสุขภาพดีขึ้น ห้า เท่า มีวางจำหน่ายแล้วที่ร้านติดดาว
ไม่รู้จะโฆษณายังไงดี รู้แต่ว่าขวดเนี้ยทำมาจากปลาทะเลแท้ หอมไม่คาว
ไม่ใช่ของผม
อ้าวแล้วของใคร แหมยิ้มใหญ่เชียวน้ำปลาร้าตราหม่ำแซ่บทำจากปลาทะเลแท้ๆขวดสีส้มขวดสีส้ม
ใหม่ไวตามิลไลท์อร่อยแบบ original น้ำตาลน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มีทั้งแบบ to go และ ยู เอช ที ลองเลย
ไลฟ์สไตล์ในแต่ละวันอาจทำให้ผมอ่อนแอขาดร่วงง่าย หยุดทำร้ายผมขาดร่วงด้วยใหม่ Dove Micellar Anti Hair Fall เนื้อแชมพูใสผสาน micellar และแคลเซียม complex ช่วยฟื้นบำรุงเส้นผมอ่อนแอเปราะขาดให้ดูแข็งแรง ช่วยลดผมขาดหลุดร่วง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ใหม่ Dove
ใหม่ครีโมช็อกโกครัช อร่อยหลายชั้น กับแท่งช็อกโกแลตบาร์ crispy bowl วานิลาและดาร์กช็อกโกแลตครีโมช็อกโกครัชอัพฟิลฟินทุกชั้น
Performa Synthetic Eco Car ออกแบบเพื่อ Eco Car โดยเฉพาะ ด้วยมาตรฐานระดับโลก เอ พี ไอ เอส พี ให้ Eco Car ของคุณ แรง ประหยัด เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Performa Synthetic Eco Car จาก พี ที ที Lubricants
สนับสนุนโดย เย็นฉ่ำประหยัดไฟต้อง แอร์ แอล จี ปุ๋ยตรามงกุฎสูตร สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ เขียวนาน โตไว ใบตั้ง เครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์แอลคานิทีนและโสมสกัด กรดไหลย้อนต้องวันเกิด วันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อย เนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คุณผู้ชมคะก่อนจะไปเรื่องจับใบดำใบแดงขอเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าเป็นประเด็นร้อนตั้งแต่เมื่อวานนี้หลังจากที่ธนาคารกรุงไทยประกาศเลยบอกว่าเดี๋ยวตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะก็จะมีการเก็บค่าธรรมเนียมสิบบาทเท่านั้นแหละสำหรับการถอนเงินแบบไม่ใช้บัตรคือเดี๋ยวหลายท่านอาจจะงงถ้าบัตร เอ ที เอ็ม ปกติเนี่ยไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะบัตร เอ ที เอ็ม ก็ยังใช้กดเงินได้ตามเงื่อนไขแต่ทีนี้ถ้าการถอนเงินสดแบบใช้แอปพลิเคชันน่ะเอาไปยืนหน้าตู้โดยที่ไม่ได้เสียบบัตรแต่กดเป็นเงินออกมา
โอ้ดิฉันทำประจำเลย
ใช่ไหม
ใช่ลูกค้าส่วนใหญ่เลือกวิธีนี้เพราะไม่อยากจ่ายค่าธรรมเนียมบัตรรายปี
ไม่อยากจ่ายบัตร เอ ที เอ็ม ค่ะเราก็เลยใช้แอปแล้วก็กดหน้าตู้ธนาคารแต่เมื่อวานนี้กรุงไทยบอกเดี๋ยวจะต้องเก็บเงินแล้วนะเพราะมันจะส่งผลต่อเรื่องของรายดงรายได้ คนก็ต้องใช้คำว่าวิพากษ์วิจารณ์อย่าอย่า
ค่ะ
ค่ะ
เรียกด่าเลยเนาะคนก็วิเออวิจารณ์กันเยอะค่ะบอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมธนาคารอื่นเขาอยู่กันได้แล้วสองมันควรจะเป็นบริการของธนาคารหรือเปล่าคุณจะมาเก็บเงินเนี่ยจากลูกค้าที่ฝากเงินกับคุณทำไมแล้วทีนี้ธนาคารกรุงไทยเขาบอกว่าลูกค้าส่วนมากเป็นข้าราชการค่ะเพราะต้องรับเงินเดือนผ่านธนาคารกรุงไทยหลังจากที่เสียงวิพากษ์วิจารณ์อื้ออึงแบบข้ามคืนคุณผู้ชมเมื่อคืนนี้แฮชแท็กขึ้นอันดับหนึ่งล่าสุดแจ้งให้ทราบถอยแล้วนะคะทางธนาคารกรุงไทยประกาศออกมาล่าสุดเมื่อเย็นนี้เลยบอกว่าการยกเว้นการจัดเก็บค่าธรรมเนียมการถอนเงินไม่ใช่บัตรที่ออกไปก่อนหน้านี้ล่าสุดได้ประกาศยืนยันบอกยกเลิกละ
เออ ๆวิจารณ์เยอะ ค่ะ
ทางธนาคารยินดีน้อมรับฟังทุกความคิดเห็นเพื่อนำมาปรับปรุงคุณภาพการให้บริการเนื่องจากว่าได้รับเสียงสะท้อนเป็นจำนวนมากคือพูดง่ายๆลูกค้าบอกถ้าจะเก็บเงินสิบบาทต่อครั้งแบบนี้นะซึ่งจริงเดือนนึงไม่รู้กดกี่ครั้งนะคะ
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปใช้ธนาคารอื่น
ใช่
ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย
เพราะธนาคารอื่นยังไม่มีประกาศว่าจะเก็บค่ากดเงินจากลูกค้าแบบนี้ที่ไม่ใช้บัตร
อืม ใช่ นี่ค่ะเขาบอกว่าแบงก์อื่นอยู่ได้ทำไมแบงก์นี้เก็บตังค์อ่ะประมาณนี้แจ้งให้ทราบนะคะว่ายกเลิกแล้วอ้าวกลับมาตรงนี้เรื่องของ
อืม ค่ะ
ค่ะ
การคัดเลือกทหารกองเกิน
โอ้ ช่วงนี้คึกคักเลย
คึกคักเลยแล้วก็เมื่อวานนี้นะคะต้องบอกว่าที่สกลนครเขาก็มีการจับใบดำใบแดงแหละคุณผู้ชมอย่างที่เราโปรยไว้เมื่อเบรกที่แล้ว
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
คือสาวสองนะคะมีหน้าอกผมยาวใส่กระโปรงด้วยเกิดคำถามมากมายว่าทำไมถึงให้ผ่านและจับได้ใบแดงสีด้วยชมคลิปกันเลยค่ะ ที่กลางดึกเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะตามภาพเห็นไหมคะ ตายเกลื่อนถนนเลยตำรวจสภ.นางรองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะได้รับแจ้งมีรถชนควายนะคะบนถนนสายบุรีรัมย์นางรองจึงมีการประสานหน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินให้เข้ามาร่วมตรวจสอบค่ะที่เกิดเหตุเป็นถนนสี่เลนคุณผู้ชมอยู่บริเวณก่อนถึงโรงเรียนหนองยายพิมพ์นะคะพบกระบะยี่ห้อฟอร์ดสี่ประตูประตูสีขาวอ่ะสี่ประตูสีขาวนะคะทะเบียนคตห้าเจ็ดแปดเก้าทะเบียนนครราชสีมาสภาพกระโปรงหน้าเนี่ยพังยับเยินแต่นี่นะคะสิ่งที่น่าสลดใจคือควายตัวลูกอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีเนี่ยเสียชีวิตแล้วแต่ควายแม่ที่อายุประมาณห้าปี สภาพเขาข้างขวาเนี่ยหักนะคะปอกเขาหลุดไปแล้วขาทั้งสี่ขาหักลุกไม่ได้แต่เขายังหันซ้ายหันขวาเหมือนเป็นห่วงลูกตัวเองโอ้โหต้องบอกว่าภาพนี้นะคะสร้างความเวทนากับเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้พบเห็นรวมถึงพวกเราจริงๆนะคะเห็นไหมคะคือปลอกเขาเนี่ยหลุดหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็ไม่สามารถเคลื่อนย้ายไปไหนได้เลยนะคะนอกจากนั้นยังมีรถกระบะอีกคันหนึ่งสีขาวนะคะเขาก็ได้รับความเสียหายอีกเช่นกันคุณผู้ชมโดยนายประยงสุภาวหาค่ะเขาเป็นชาวศรีสะเกษตนบอกว่าขับรถมาตามปกตินั่นแหละเห็นอุบัติเหตุละแต่ด้วยความกระชั้นชิดเนี่ยคือมันเลยทำให้เขาเนี่ยไปชนคันที่ไปชนควายก่อนหน้านี้ยอมรับว่าหลบไม่ทันจริงๆ
อืม ส่วนคนที่ขับรถชนควายนะคะนายทรงกรดมูลธรรมชัยบุตรบอกว่าคือตอนนั้นตัวเองอ่ะขับรถมากับเมียมาจากโนนดินแดงกำลังจะไปสตึกทีนี้พอมายังที่เกิดเหตุมีควายสามตัวอยู่ๆเดินออกมาจากข้างทางเหมือนกำลังจะข้ามถนนแล้วควายมาเร็วที่เกิดเหตุมันก็มืด
ค่ะ
เราหลบหลบมันทันได้อยู่
พอผมขับรถมาแล้วเอาเบรกก็ไม่ทันหลบก็ไม่ทันก็เลยเกิดอุบัติเหตุเข้า
มันมาตัดนั่น คือเราหลบหลบมันทันได้อยู่ถ้าเราหลบเราไปไม่รอดเราต้องไปฝั่งนู้นน่ะตีลังกาไปฝั่งนู้นน่ะ มันขึ้นมาเนี่ย
ตามกันมาสามตัวเลยเหรอคะ
ใช่ เอาไม่อยู่หรอก เมื่อกี้ถ้าเราจะหักหลบว่าก็เสาไฟฟ้าแล้วเราก็คงจะไปอยู่ที่นู่นหรือมั้งฝั่งนู้นน่ะตีลังกาไปนู่นน่ะ ก็เลยเอาเอาแล้วมัน ไม่ทันแล้วล่ะ
ถามว่าจะยังไงต่อจริงๆควายสามแม่ลูกเจ้าของเพิ่งจะแจ้งหายเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะตามตัวไม่เจอเดินมาอยู่ตรงนี้และตายละสองอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมอันนี้ก็ใช้ความเร็วเหมือนกันแต่มาแบบเร็วแรงสปีดบอกเร็วกว่านรกแต่ว่าโชคดีที่จังหวะกระโดดหลบได้ทันอาจจะงงเดี๋ยวลองไปชมภาพจากกล้องวงจรปิด
อืม ค่ะ